สวัสดีครับ พบกับผมผ่องจาก PGS OON Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ Unbox เจ้า Insta สามร้อยหกสิบ evo นะครับอ่าตอนนี้อาจจะกระแสตัว R ตัวอะไรไร้สาระนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ่าย สาม ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะครับ ไม่ใช่คู่แข่งของเราอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาคลิปนี้เราจะทำการ unbox กันดูก่อนนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง แล้วราคาเป็นยังไงนะฮะตัวนี้บอกก่อนเลยผมได้มาที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแถมมีเคส สาม มิติแถมมาด้วยแต่ตัวของแถมเนี่ยกำลังส่งมาอยู่นะฮะ ยังไม่ถึงเขาลืมส่งให้นะฮะ โอเคเรามาแกะดูกันเลย ด้านหลังของกล่องเป็นภาพ สาม มิติ ก็ด้านหน้าเป็น ใสโชว์ตัวกล้องนะครับ ด้านข้าง ผมแปลกใจอย่างเดียวก็คือว่าเขาเขียนว่า internal สามสิบสอง กิก ซึ่งตัวนี้ตามสเปคไม่มี internal นะฮะ จะเป็นการพิมพ์ผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาดูภายในกันอีกทีนึงนะ โอเค ปุ๊บ แกะกันสดๆนะ โอ้ ครับก็ตัว นี้ออกมาจากกล่องนะครับ จะได้ มีฐานรอง ฐานรองตัวนี้เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีเมาส์ ติดกับตัวกล้องอยู่นะฮะ เราต้องหมุนตัวนี้ออกก่อน เราก็จะได้ ตัวกล้องมาแบบนี้ ตัวกล้องวัสดุเป็น พลาสติกนะฮะ ด้านบนมีปุ่ม สองปุ่ม แล้วก็ ไม่มีหน้าจอใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ด้านข้างเป็นที่ล็อก อะไรก็ไม่รู้ นะ Micro เอส ดี card เขาอาจจะให้เราเปิดทางด้านริมๆตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดเผยถึงช่องชาร์จ แล้วก็ช่อง เอส ดี card นะว่าช่องชาร์จนี่คือกากมากเลยนะฮะ ยังใช้ ยู เอส บี Type เก่าอยู่เลยนะฮะ แล้วก็มีช่อง Memory Card นะครับ ปิดไว้ก่อนนะ โอเค ตัวเครื่องนะครับ อ่า มาดู ภายในกันบ้างนะฮะ ทางด้านล่างด้านล่างของฐานนะครับ มีกล่องกล่องหนึ่งนะฮะ ใส่อะไรมาให้มาดูกันนะ อ่า ภายในกล่องนี้นะครับอ่า ให้เป็น ขากล้องนะครับวัสดุเป็นโลหะนะครับข้อต่อเป็น พลาสติกนะครับ ไม่ใช่หัวบอลนะครับอ่าแล้วก็ด้านล่างมีรูแต่ว่าไม่มีเกลียวนะฮะ จะคิดว่ามีเกลียวเมาส์กับอันอื่นได้หรือเปล่านี่ไม่ได้นะครับเป็นรูเฉยๆนะเป็นรูเฉยๆไม่มี ไม่มีอะไรนะโอเค แล้วก็อีก ช่องหนึ่งเป็นซอง ใส่นะครับ โดยที่ซองนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ กล้องใน position หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะครับ โอเคกล่องเล็กหมดละ ดู อีก สามกล่องเล็กที่อยู่ด้านในนะครับ สามกล่อง อ่ากล่องนี้แน่นอนฮะเป็น คู่มือนะฮะ คู่มือ ภาษา หลายภาษามากมายยกเว้นภาษาไทยนะครับ คู่มือนะฮะแล้วก็ มี การันตีนะฮะแล้วก็สติกเกอร์ สองอันนะครับ โอเค ก็ เป็น accessory อีกสองอย่างก็คืออย่างแรกเป็นสายชาร์จ micro ยู เอส บี ธรรมดานะครับอ่าเป็นแบบหัวหักนะฮะหัวหักหัวหักแบบ หักขึ้นนะ หัวหักขึ้นแบบนี้นะ เรามาดูกันว่าสามารถจะชาร์จแล้วก็ ถ่ายไปพร้อมกันได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะ มีเสียงแทรกซ้อนเกี่ยวกับของขายนิดนึงนะ ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วฮะเป็นตัวเสียบ ทำให้มือถือเรากลายเป็น VR นะฮะ สามารถดูภาพสามมิติได้ on the go นะครับ ก็ตัวนี้ เบสิกเลยนะฮะก็ พับเก็บแล้วก็เปิดออกมาไม่สามารถเลื่อนปรับ ไอ พี ดี ได้นะครับ ปกติอุปกรณ์ประเภทนี้จะต้องการการเลื่อนปรับ ไอ พี ดี นะออก ซ้ายขวานะฮะเพื่อให้ได้ภาพที่ชัดก็คือใช้ดูได้แบบพอถูไถนะครับแล้วก็ข้อตำหนิเลยก็มีตัวการผลิตนะครับ การฉีดพลาสติกออกมาเนี่ยไม่ค่อยเรียบร้อยนะเป็นเหมือนกับของงานราคาถูกเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นของแถม อย่างสุดท้ายแล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเราจะได้ ได้อันนี้ได้สาย ได้ขากล้องเล็กนะครับ ได้ตัวกล้อง แล้วก็ได้ฐาน ฐานนะตีซะว่าเป็นฐานอลูมิเนียมนะฮะ ได้เท่านี้นะฮะ แล้วก็กล่อง แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็เคสแถมหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้งานแล้วจะเอาคลิปหน้าจะเอา footage แบบเต็มๆนะครับ การถ่ายกลางวันถ่ายแสงน้อยมาให้ดูกัน เพราะว่าก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้นะครับบอกตรงๆว่าหา footage นอกจากที่อัปโหลดตรง YouTube เนี่ย หาได้ยากมากนะครับ แล้วก็ไฟล์เนี่ยค่อนข้างดูไม่ชัดเจนนะครับ เป็นการถ่ายของที่ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะครับว่าคุณภาพของ footage จริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ Unbox เจ้า Insta สามร้อยหกสิบ evo ตัวนี้ PGS OON ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ บ๊ายบาย